สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมวิวบรรยากาศริมสระน้ำนะคะ บนเกาะนะคะ นี่ชื่อว่าเกาะ Værlandet อยู่เมืองบาร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเปิดนะคะ แต่ว่าก็จะอึมครึมนิดหน่อยนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศนกสวยๆมาฝากค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ บนเกาะนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่เป็นนกคู่นะคะ นกก็จะมาบินเที่ยวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาะนะคะ เป็นบ้านของเพื่อนสนิทของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของเพื่อนนะคะ วิวสวยๆจ้า ตอนเช้าๆนะคะ นกก็จะบินไปบินมานะคะ นกเขาเห็นคนนะคะ นกไม่กลัวคนเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่ บรรยากาศวิวร้อยล้านมากๆเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ นี่เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ที่ออกมาจากเมืองบาร์เกนประเทศนอร์เวย์ 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้นั่งเรือมานะคะ ขับรถขึ้นเรือค่ะ ตอนเช้าๆตื่นมานั่งจิบกาแฟที่ริมทะเลนะคะ เพื่อนๆก็จะมีนกมาบินให้เชยชมค่ะ อีกตัวอยู่บนหลังคานะคะ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่ประเทศนอร์เวย์ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่เกาะนี้นะคะ เกาะนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนจะสวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็จะไปหาปูหาปลากันนะคะ คือผู้คนที่นี่ใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ตกปลาหาอาหารทะเลทานกันค่ะ รอบนี้เรามาอยู่ที่ 5 วันนะคะ เราก็มาใช้ชีวิตธรรมชาติค่ะ อยู่ที่เกาะเป็นชาวเลนะคะเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เอาแค่วิวธรรมชาติธรรมชาติสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า เราจะพาเพื่อนๆไปตกปูนะคะ ลงทะเลตกปูกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Angel Oil ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาวิดีโอสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ